มาเรามาต่อกัน EP ที่ 4 ดีกว่า นี่ โอ้โห เปิดมาด้วย ลำธาร
终于睡了个安稳觉，
เราตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจาก
大家还没起床。
ตอนเดือนที่แล้วคือคบกัน 4 คนเลยอยู่ครบ
喂，
4 คน
我今天想去医院看看自己，你陪我一起去吧。
มาครับคนแรกเลย โอ้ จะพาไปโรงพยาบาลอย่างนั้นเหรอ
表哥，你今天可以陪我一起去找叔叔吗？
แล้วก็
叶枫，
จะพาไปหาลุง
白虎会有活动让你去，你要不要和我去找找线索？
มาแล้วครับสายลับเรา ไปหาเบาะแส โอ้โห
叶枫，今天投资人约我去见面，我们一起去吧。
เสื้อกีฬา เอาละ มีนัดพบกับนักลงทุน ต้องเลือกสินะ ต้องเลือกสักคนหนึ่ง เราเลือกนี้ก่อนครับพานานาไปโรงพยาบาลนะครับ
娜娜去医院，都2年没出过门了。
อันนี้นะครับ เพื่อใส่บ็อกเซอร์ว่ะ
有吃到你最好了。
ให้เราเพิ่งเห็นว่าใส่กางเกงบ็อกเซอร์ ไปครับ โอ้โห ไม่ใกล้นะน่ะ มา นี่คือโรงพยาบาลอะไรไม่รู้ แต่ว่าทำไมดูเก่ากึกเลย
哎，
มีดอกไม้ด้วยนะ
又跑哪儿去了？
在，
อุ๊ย แม่
怎么样，好看吧？
นี่
我最喜欢戴花环了。
มงกุฎดอกไม้
你能不能别到处乱跑啊？
哎呀，我都这么久没有出去玩了，就让我玩一会儿嘛。
โอ้ไม่ได้ออกไปเล่นนานแล้วครับโอเค
一会儿还有正事呢。
นี่
给你。
ยกให้เลย นี่คือพวงมาลัย โอ้ แอบสบตากันแวบหนึ่ง แหม่ยิ้มเขินเลย
哎，好了，我们快走吧。
ไปครับ
嗯，
ยิ้มด้วยนะ มาแล้วครับ ข้างในโรงพยาบาล
这儿。
โอ
应该就是这儿。
้ ห้องผู้ป่วยหญิง อุ๊ย เจอใครไม่รู้ พันหน้าพันตา
这真的是我吗？
จะใช่จริงหรือเปล่า ไหนขอดูซิ โอ้
哎，
หน้านี้น่าจะใช่นะ
就是你！
นี่ครับ
啊，怎么选了这样一张照片，显得我脸好胖。
โอ้โห จะมาห่วงสวยอีก
心真大，快试试
นี่
能不能回到自己身体里吧。
เอาล่ะ ลองกลับเข้าร่างสิ ทำไง โอ้ ตัว โอ้โห เอา โอ้โหกระเด้งกลับ
没事吧？
没事。
ไม่ได้ว่ะ
你是谁？
อุ๊ย อันนี้ใคร
那个
โอ
我是来，
้
这是我妈妈吗？
โอ้ น่าจะเป็นแม่ของนานาครับ
是娜娜的妈妈吗？
是啊，我是她妈妈。
โอ้ ใช่ ใช่ ใช่
我找到妈妈了。
แต่ว่าจำไม่ได้นะ
哎，别激动。
你到底是谁？
เอาล่ะครับ ต้องตอบนะครับว่าเป็นใครครับ เป็นเพื่อนร่วมชั้นครับ
阿姨你好，我是娜娜的同学。
你是他同学，那你为什么不说泰语？
เอ้า
啊，萨瓦迪卡，卡昆卡。
สวัสดีค่ะ <chuckles>
哦，你是留学生啊。
啊，
โอ้ นักเรียนต่างชาติครับแหม
对对对对对对。
สวัสดีค่ะมาเลย
同学，请坐。
ไปไป
啊，不用麻烦了，阿姨，我就是来看看娜娜。
谢谢你还能记得他。
อืม อุ๊ย
哇，咖喱、芒果粽子都是我最爱吃的。
กับข้าว ข้าวเหนียวส้มตำ โอ้ ข้าวเหนียวส้มตำ
娜娜最喜欢我做的饭了。
ปิ่นโตนะน่ะ
我想有一天，
หิวเลย
娜娜醒过来就能第一时间吃到我做的饭。
เอาละครับ แต่ทำไมนี่พันหน้าพันตาซะ อื้อหือ เต็มเลย โอ้โห น่าจะหนักนะเนี่ย โอ้โหจับหัวด้วย
她会醒，一定会。
ยังมีความหวังอยู่นะเนี่ย มา โอ้ย ร้องไห้แล้ว อย่าเพิ่งร้องครับ อย่าเพิ่งร้อง
娜娜有您这样的妈妈，她一定会感到幸福的。
อืม
阿姨，听说娜娜身体里有检查出迷幻药成分。
เอาละครับ สืบเบาะแสครับ
绝不可能，娜娜不会碰的。
โอ
当时警察没有怀疑娜娜是被人下药的吗？
้
当时有人作证，说看到娜娜在吃药，骗子。
มีพยานด้วยครับ
有人看到了，
โอ้ อาจจะโดนใส่ความครับ
他是谁啊？
เอาละครับ ถามชื่อเลยครับ ใครเป็นพยานครับ
那个人也是娜娜学校的。
โรงเรียนเดียวกันอย่างนั้นเหรอ
叫派。
ชื่อไพ
娜娜，
เอาละครับ
你还记得这个人吗？
จำไม่ได้ครับ
不记得。
คนไหน
你在和谁说话？
啊，
อุ๊ย
没事。
แม่ยังไม่เห็นนะครับ อ่ะ ถ้าเห็นก็คงจำได้นั่นแหละ มา
我不能接受这个结果。
เรารู้แล้วครับว่า
可是他们
พยานคือชื่อไผ่
逼我成死，我不同意。
โอ้
他们不能这么对待他。
ไม่ได้ ไม่ได้ครับ
您知道他们是谁吗？
ไม่รู้เลยครับว่าใคร
那这两年，你有找到什么线索？
โอ้ 2 ปีเลยเหรอ ไม่เจอเบาะแสอะไรเลยครับ โอ้โห คุณแม่ มาอย่างขันแข็ง
娜娜，
โอ้ ร้องไห้แล้ว
没保护好你，
โอ้โห น่าสงสารจัง
对不起，都是妈妈的错。
โอ้ นานาร้องไห้เลยครับ
妈妈，你是世界上最好的妈妈。
โอ้ เป็นแม่ที่ดีที่สุดในโลก
都是我的错。
โอ้ น่าสงสารจัง นี่แตะหน่อย แตะมือหน่อย อุ๊ย ไม่โดน ไม่โดน มา เป็นไงต่อครับ
阿姨，打扰了，等空了我还会过来看他。
别这么说，谢谢你还记得娜娜。
您放心，我一定会让娜娜醒过来的。
娜娜一定会醒过来的。
可不可以替我抱一下妈妈？
โอ้
求求你了。
กอดแทนได้ด้วยเหรอ
阿姨，我可以和您拥抱一下吗？
อ่ะลองดูสักหน่อย
可以。
อ่ะ กอดแม่ลูกครับ โอ้โห ดูเอฟเฟกต์ นี่ครับ ส่งผ่านความรู้สึกครับ แม่เป็นซีนที่ ซึ้งกินใจจริงๆ
一定会还你清白的。
เอาล่ะ วาบวาบไปแล้วครับ อีกสถานที่หนึ่งตรงนี้ก็คือ คาสิโนใต้ดินอย่างนั้นเหรอ เอาล่ะครับ
我问了沈曼，他说阿派家在唐人街开地下赌场，
แม่ไฮโลน้ำเต้าปูปลา
经常靠抄老千把赌徒害得倾家荡产，自己却赚得盆满钵满。
โอ้ย มาครับ แม่บอลนี่ โจ่งแจ้งหรือเปล่าเนี่ย อ้าว รู้ด้วยทางเข้า โอ้โห เปิดมาแล้วครับ นี่ ไปแล้วครับ ลุกขึ้นมาแล้ว เป็นไง โอ้โอ้โอ้นึกว่ามีอะไร โอ้ เราเข้าไปเลยครับ เจอใครวะน่ะ มาแล้วครับ กวักมือเรียกแล้วครับ กวักมือแล้วครับ เทและน้ำชา มา นี่แน่ อุ้ย กลัวครับ กลัวตกใจ เฮ้ย โอ้ เกาหัวเลย ยิกยิก โอ้ ของเรานี่ก็โกงได้เนี่ย นี่ไง บอลอาไพ่ อุ๊ย โดนดึงหัวแล้วครับ เอ้ย ดึงหู ดึงหู โอ้ เป็นบอลที่โจ่งแจ้งดีนะเนี่ย
你是鬼，还怕人啊？
โอ้โห มองขนาดนี้
人可比鬼可怕多了。
โอ้ น่ากลัวกว่าผีอีกเลย มาครับ โอ้ มีสนุกด้วย และนี่คืออะไร ไฮโลนะเนี่ย ไฮโล ไฮโล เอาครับ มีอะไรอีก อันนี้คือ อ้าว สนุกเกอร์เหรอ โอ้โห โต๊ะใหญ่นะเนี่ย
就是牌，你看，
ไหนไหน มีรูปด้วยเหรอ อ๋อ มีรูปด้วยครับ เอาละครับ เจอตัวแล้วครับ ชื่อไพ่ นี่ ไม่ให้ลง
你小子欠揍啊！
สกัดดาวรุ่ง
哼，
เอาละ
是青龙会会长。
โอ
啊，哈哈，原来是青龙会的林会长，
้ โอ
久仰大名啊！
้มีมาบอกแล้วด้วย
您怎么有空来我的小厂子呀？
手痒了，想玩两把。
เอาล่ะ
哦，那您看看你有什么想玩的呀？
玩玩骰子吧，一压大小。
โอ้ เล่นไฮโลครับ
好，快给林会长让位置，您请。
นี่ครับ เชิญเลยครับ โอ้โห โอ้ เงินเพียบ
您检查一下。
โอ้โห ทุกคนมาดูหมดเลยเหรอ
不用，直接开始。
โอ้โห
嗯，那我们就开始了。
มาครับ กลึบกลึบ ลูกเต๋า เอาแล้ว
林会长，请下注吧。
เลือกเลยครับ เลือกเลยครับ
2加3加4，9个点。
ได้9งั้นเหรอ
是小，你确定开始？
放心吧。
โอ้ นี่ครับ มองทะลุปูโป่งครับ งั้นก็ แทงเล็กครับ
先试试手气，50 万压小。
นี่ เป็นไงครับ ปั๊บ
11点到，
อู้ 11 ใหญ่ครับ เฮ้ย
是9个点。
อะไรวะน่ะ
差一点，林会长，来，
โอ้
还玩不玩，林会长？
เอ มันต้องมีอะไรสักอย่าง เอาต่อครับ เอาต่อครับ
也许下把你就赢了呢。
เก๋าจิ้ง เก๋าจิ้ง มาครับ ดูให้หน่อย นานาไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว โอ
买大买
้
这么关键的时候，
小啊，快点！
他又跑去哪儿了？
เอา โอ้โห แทงใหญ่เลยครับ มาเลยครับ
快压吧，这局你一定能赢的。
นี่ โอ้โห เป็นปึก นี่สูง
100万，压大，买定离手了。
1 ล้านเหรอ
我有预感，你一定会赢的。
โอ้โห มันถึงเหรอ 1 ล้านน่ะฮะ มันถึงเหรอ เอาครับ เปิดเลยครับ วัก วัก เท่าไหร่ ต้องโดนกินแน่ๆ นี่ไงโดนกินอีกแล้ว เอา อยู่ตรงนี้ ทำอะไรตรงนี้
你怎么跑下面去了？
我知道了，
อุ้ย
桌子下面有机关，
โอ้
所以你才会输。
ดูกลไกใต้โต๊ะนั่นเอง
我一个人法力可能不太够，下把你配合我，我一定会赢的。
เอาละ โอ้โห แม่ ทำไมต้องมาอยู่ตรงใต้โต๊ะด้วย
林会长，我们再来一把好不好？
เอาละครับ
还玩不玩啊？
เอาไหมล่ะ นี่ ลุกขึ้นมาแล้ว
当然了，快下！不过我们玩的太小，不过瘾，不如玩点大的。
玩大？你想玩多大？
มา เดิมพันใหญ่
我和你赌这间赌场。
โอ้โห เอางั้นเลยเหรอ แลกกับอะไรล่ะ
林会长啊，别开玩笑。
我用青龙会的股份和你，够吗？
เฮ้ย
别，
真的？
不行的，不可以，不行的，
哦，好啊，我跟你赌。
千万
来来来来来，林会长下注啊！
一把定输赢。
เอาแล้ว โอ้โห
来，林会长，
เอางั้นเลยเหรอ
你可会倾家荡产的。
หมดตัวแล้ววะ มันโกงขนาดนี้จะเอาอะไรไปชนะ ต้องใช้ปาฏิหาริย์
压大压小啊！
15点。
เกาจิ้งครับ นี่ครับ เกาจิ้ง
大。
อุ๊ย อะไรวะน่ะ นานาให้พลังกับคุณ กรุณาคลิกบริเวณวงกลมบนหน้าจอต่อเนื่อง เพื่อทอยลูกเต๋างั้นเหรอ อุ๊ย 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 ต้องรีบกดดิ กด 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 เอ้ย ทันไหมวะเนี่ย เอ้ย ทันว่ะ เฮ้ย เอา 15 โอ้โห
你出老千！
นั่นครับ เอาแล้ว
难道你能控制头子？
เอาแล้ว
完了！
โดนแดกแล้วครับ มาครับ
我可以不要你的徒弟，
真的？
但是你要帮我个忙。
โอ้โห สั่นหัวเลย มาครับ โอ้โหทอง
2 年前，娜娜坠楼的事真的是意外吗？
娜娜，你怎么还关心她的事儿啊？
问什么你就回答什么。
โอ้โห นี่พูดภาษาไทยนี่หว่า โอ
不是，
้
这本来就是个意外，该说的我
คนไทยครับคนไทยแต่เราไม่รู้จักครับคน
都跟警察说过了。
确定没撒谎？
นี้ใคร
我发誓绝对没有。
อุ๊ย มาแล้วครับ อะไรลอย เห็นนะครับนี่มีด
鬼，鬼啊！
มีดมาแล้วครับ
我劝你还是说实话吧。
มีดลอย
我说，是无能，
อะไรวะนั่น
他想玷污娜娜，就指使我给他下的药，
โอ้นี่ไง
他拼命反抗，
สารภาพมาแล้ว
一不小心就从楼上掉下去了。
สารภาพ
你们这群混蛋！
哎哎哎！
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
先等我问清楚。
哎，林会长，你别吓我，求求你了，你别吓我。
我凭什么要相信你的话？
其实，
看来是没得谈了。
哎，别别别别别！
อะไรวะน่ะ
我偷偷录了视频。
อุ๊ย
给我。
น่าสนใจ ไหน ไหน ไหน
这是无能想要侵犯娜娜的证据。
โอ้
合同现在可以作废了吧？求你放过我吧，林会长。
เอามีหลักฐานแล้วครับ
咱俩的账就算清了，
โอเค
谢谢林会长，谢谢林会长。
但你还欠他的。
เอาแล้ว โอ้โห ดูมอง มองมาแล้ว มีดมาอีกแล้ว มีดบินครับ มีดบิน หนีครับ นี่แน่ โอ้โห ตีเลย โอ้โห ตีเป็นลูก ไม้ลอยได้ เคยเห็นไหมเล่า อ่ะ มา น่าจะกลับมาที่บ้านของเราแล้วครับ นี่ไง คฤหาสน์ของเรา นี่กลับมาแล้วครับโอ้
我们回来了，
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันเชียว
娜娜，你看到你自己了
1 2 3 4
我还看到我妈妈了，你没事吧？没事。
舍利，这是无能伤害娜娜时的证
นี่ครับ เอาหลักฐานมาให้ครับ
据，一定要帮她澄清事实。娜娜，市里一定会帮你伸张正义的。
嗯，
大家今天都有什么新的进展啊？
มา
我找到了白虎会的秘密账本，
โอ
里面都是他们的违法收入。我的上司决定可以准备收网行动。
้ ไหนครับ อัปเดตความคืบหน้าของแต่ละคนครับ
太好了！
我们已经提交了商业计划书，他应该会选择和我们商会合作的。
太棒了！
อืม
哎，
แล้ว
小水，你怎么了？
เสียวซุยล่ะ
叔叔的消息还是没有打。
โอ้ยังไม่เจอลุงอีกเหรอเนี่ย
哎，
โอ้ ไม่เจอข่าวอะไรเลย
放心吧，小水，
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
吉人自有天相，表舅
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ
他一定会没事。
嗯。
ให้กำลังใจไปก่อน เอาล่ะ โอ้โห นี่บ้านทรงไทยเรา โอ้ ดื่มด่ำกับธรรมชาติมาแล้วครับ โอ้ กินผลไม้กัน
我的手机怎么没信号了？
อันนั้นเขาเรียกฝรั่ง
可能信号不好吧？
โอ้ สัญญาณเน็ตไม่มีเหรอ
我这也没信号，
啊？
เอ้า
是吧？
不可能啊！
你说呢？
怎么回事啊？
难道我们的信号被屏蔽了？
เกิดอะไรขึ้น
啊！
ถูกปิดกั้น
不好，是无能带人来了！
เฮ้ย
啊啊啊！
เอาละครับ จะมีคนมาบุก เอ้า จบ part นี้ part ที่4 ที่เรื่องของผมเป็นสายลับ เอาละ จบแล้วก็เดี๋ยวต้องมาดู part ต่อไปแล้วกัน ทุย part ถัดไปนะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ สำหรับวันนี้แมวมึนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย โยโย่